ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักคนกันเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็จากที่ห่างหายกันไปนานแล้วก็จะมาดูอัปเดตใหม่กันนะครับ แล้ววันนี้ขอบอกเลยว่าเติมหนักนิดหนึ่งนะครับ นี่เติมครบ 99 เพชรเท่านั้นได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่สกินสกาฉลามนะครับ เราก็จะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะว่าของมันออกยากประมาณไหนนะครับ นี่โชว์ประมาณนี้เลย โอ้อย่างเท่เลย ยิงประมาณยิง นี่นะครับเราก็ จะมาสุ่มกัน ก่อนเลยนะครับ เราก็ได้เอาออกไป2อันนะเป็นสกาฉลามอันเก่ากับ ความทรงจำนะครับ แล้วเราก็ได้สุ่มไปรอบหนึ่งก็ได้อันนี้มา1ก้อนนะครับ 29 เพชรจัดไป ได้เพชร เดี๋ยวลุ้นสักนิดดีกว่า จะได้อะไรนะครับ โอ้ แน่นอนครับ มันยังไม่ได้ครับ 99 เพชรจัดไป ผมสุ่มตู้เนี้ยหมดตลอดครับ ยังไม่ออกนะครับ จังหวะนี้มาอีกกล่องหนึ่งจัดไป เป็นไง อึ๊บ อึ๊บ ไม่ออกนะครับ ยินดีด้วย ได้ของใหม่มานะครับ ก็จัดไปอีกนิดหน่อยละกัน นี่สุ่มมา โอ้ ถือว่าดวงดีอยู่นะ สุ่มได้10ก้อนเลย โอ้ ได้กระเป๋านะ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เลย รู้อยู่แล้วว่าออกอันสุดท้าย นี่ สกินสกาฉลามมาอย่างเท่เลยครับ จังหวะนี้ อันนี้เสื้อ แล้วก็กิจกรรมไอวอลครับ คือมันมาสักพักแล้ว แต่เรายังไม่ได้สุ่มให้ดูกันใช่ไหมครับ ตอนแรกผมตัดสินใจเลือก2อันนี้อยู่นานนะครับ ก็ผมขอเลือกเป็นอันนี้ละกันครับ เพราะว่าในโหมดธรรมดามันจะล่อความสนใจน้อยกว่านะครับ นี่ อันนี้จัดไป 200 เพชรยิงไป เพื่อได้ซานต้ามาด้วยนะครับ เอ้ย ท่านผู้ชม แคปหน้าจอแป๊บ เอา มีคนเชิญมา นี่ท่านผู้ชม เราได้ซานต้าตั้งแต่อันแรกเลยท่านผู้ชม แค่200เพชรเท่านั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวสุ่มเพิ่มนะครับ เราดวงดีนะเนี่ยวันนี้ สงสัยเราเติมมาเยอะนะครับ เราเลยดวงดี GM ชอบเงินเยอะๆนะครับ ต้องเทคนิคก็คือต้องเติมทีนึงเยอะๆนะครับ เพราะมันจะออกง่ายขึ้นนะครับ 38 และเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ จัดไปยิงทีละนัดเลย 44 เฮ้ย เราดวงดีนะเนี่ย วันนี้มากับดวงเลยอะ ปกตินี่เกลือทุกรอบ แต่ก็ยังเกลือ โอ้ ยินดีด้วยได้แล้วแคปไปอีกนะครับ แต่ก็ยังเกลือตรงที่มันออกอันสุดท้ายนะปืนนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ นี่ ผมก็มาดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ได้3เพชร เติมไปทั้งหมดได้3เพชรกลับมานะครับ นี่ก็อย่างเท่เลยนะแบบนี้ ก็มาดู skin ปืนกันดีกว่า นี่ skin ปืนสกาฉลามเลเวล1นะครับ ไปอัปเกรดกัน ทั้งหมด30เพชร เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องกันดีกว่านะครับ มันน่าจะได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเราดวงดีจริงๆนะครับ นี่กล่องละ50เพชรนะครับ กล่องแรก เอาสัก5กล่องแล้วกันจัดไป จัดไป ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ5 3 10 5 25นะครับ ได้มา25 50เพชร ได้เยอะอยู่นะ ก็สุ่มอีกแล้วกัน เอ้า เพชรหมด เดี๋ยวเราเอาอีกสัก3กล่องนะครับ เปิดมา โอ้ อันนี้ได้18เพชรนะครับ เอ้ย ไม่ใช่18เพชร 18ตัวนะครับ เรามาอัปเกรดปืนกันนะครับ EVO กัน อันแรกเลย AK ฟ้าเราพลาดไปนะครับ ได้มา54แต้มเลยนะครับ จัดไปเวล2 นี่ อัพด้วยนะครับ อัพของ นี่เลย24อันขาดไป เยอะอยู่ เราเอาแค่เวล2พอนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมเติมต่อก็สามารถสนับสนุนมาได้นะครับ เหลืออยู่46เพชร เราจะไปทำอะไรดีนะครับ ในกล่องนี้นะครับ มีปืนอันนึงที่ผมอยากได้มากนะครับ คือปืน Desert Eagle กระบอกนี้นะครับ แต่ว่าเราจะสุ่มกล่องเดียวได้ไม่ได้ โอ้โห ขนาด skin เช่ายังไม่ได้เลยนะครับ เอา skin มาถือดีกว่า ปืนนะครับ มีของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเข้าปืนก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ skin ฉลามที่ล็อบบี้เลย อย่างที่เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้ลาเฟิลมา1กระบอกแบบเช่านะครับ อ๋อ อย่างเท่เลยใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะมาดูกันครับว่า ลงไปแล้วมันจะยิงโหดขนาดไหนนะครับ จะดูซิว่าจะคุ้มราคาหรือเปล่า อันนี้คือเวลสูงแล้วนะครับ GM เขาบอกว่าใครงบน้อยให้เติมถึงเวล4ก็พอนะครับ แต่ตอนนี้เรามีแค่เวล2นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปเติมเพิ่มหลังกล้องนะครับ อันแรกเอาเป็น M500 นะ เพราะว่าเราจะเก็บเงินไว้นะครับ เรามาซื้อสกาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ แต่ตอนแรกๆเราก็จะคัดออกไปหน่อยนะ มันอาจจะเปลืองเวลาครับ นี่ ลงมาอย่างที่เลย เอาเรายิงอะไรครับเนี่ย ปืนลั่น ไม่มีใครออกมา แล้วออกไปเดี่ยวเลยดีกว่า พอดีแบบ ออกมาทดสอบปืนสกานะ ไม่ใช่ M500 M500 นี้ไม่บวกอะไรนะ เป็น skin ของสิทธิ์ขั้นสูงเนาะ เฮ้ย งัดหัวเล่น หัวแตกหนึ่งนะครับ จะดาวแล้ว เดี๋ยวเรายิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะดาวแล้ว เราจะดาวแล้ว เรายิงหัวซ้ำก่อน เฮ้ย เราจะซ้ำเนี่ย ไม่ให้ซ้ำหรอ ได้หัวแล้วนะครับ อ้าว เราดาว ไม่เป็นไร เราได้หนึ่งหัวแล้ว อย่างน้อยเราก็ภาคภูมิใจกับ headshot 1อันนะครับ ตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะซื้อสกาได้แล้วนะครับ เราก็ขอซื้อสกามา1กระบอกเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราซื้อสกามามันก็จะดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากยิ่งขึ้นนะครับ กินอันสวยงามของสกากระบอกนี้นะครับ ดูซิว่าความเกรี้ยวกราดของมันจะประมาณ โอ้ 2 นัดแตกครับท่านผู้ชม โอ้ headshot เลยเมื่อกี้ เห็นไหมครับว่ามันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน สกาที่ยิงแรงมากๆนะครับ นี่นะครับ หัวแตกไปนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ 160 ถึง 185 เนี่ย มันก็อาจจะมีมากกว่านั้นด้วย พลาด อัดตัวก็โหดอยู่นะครับ skin เนี้ย เฮ้ย ได้ headshot มา นี่ อย่างเท่เลย skin สกานะครับ ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ อันนี้ ก็ต้องแนะนำกันนิดหน่อยนะ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบหล่อเท่ครับ ก็พลิกโฉมสกาไปเลยทีเดียวนะครับ มันแบบ skin มันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีคนมารุมล้อมเยอะขึ้นนะครับ
ต้องใช้ปืนชาร์จ
ก็พูดเลยกินชาร์จเราจะเอาสกามารีวิวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับ skin นี้ แบบ ต้องขอบอกว่าแพงสุดๆนะครับ แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าอัพ ซื้อปืนไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาอัพทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราเปิดโล่งัดหัว 2 ตัว เอา Desert เปิดโล่งัดหัวก่อนนะครับ จังหวะนี้ นี่เอา Desert เปิดโล่งัดหัว ซ้ำตัวไป จัดไปอย่างเท่เลย skill โล่นี่ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับ ที่เติมแค่1เพชรแล้วได้เยอะขนาดนี้นี่ก็บอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดเลยนะตะกี้เราก็เดินพลาดตกลงมานะครับ ตรงนี้มีคนหนึ่งคน อาจเป็นไง skin แม่งสุดจัดนะครับท่านผู้ชม ยิงหัวอย่างแรงเลยท่านผู้ชม บอกเลยว่าสามารถไปซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้านะครับ รีบไปสุ่มกันนะครับ งบประมาณ 500 นี่ซื้อได้นะครับ แล้วขอแนะนำอีกเพจหนึ่งใน Facebook ด้วยนะครับ เพจชื่อ Festa Shop นะ ผมเติมเป็นประจำไม่มีโกงแน่นอนครับ สามารถซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ
ให้ก่อสร้าง
อะไรเขาพูดว่าอะไร อยากได้เกาะ3เนาะ เดี๋ยวเราซื้อให้ นะ เอาซื้อไปให้แล้วนะครับ แล้วก็ใจดีจัดๆนะครับ แต้มเราเท่าไหร่10 คิว โอ้ ท่านผู้ชม damage 3,300 นี่ ดู เอา อัดตัวแตกไป อัดตัวแตกไป1นะครับ จังหวะนี้ ก็ตะกี้งัดยาก ไม่อยากงัด เดี๋ยวกลัวแพ้ พูดติดอ่างอยู่ได้ เอาเขายิงกันด้านล่างเราขึ้นมาผิดที่นะเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนตายอะทำไงดีครับท่านผู้ชม มีคนเขาอยู่ตรงนู้น เอ้ย เอาตัวนี้ เอ้า โอ้ เพื่อนยิงก่อน โอ้ ไม่ดีดี มีตัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรา อ๋อ ยังไม่ทันยิงเลย จบเกมแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสกาฉลามอันใหม่นะครับ ก็ขอบอกว่าเฟียวฟาวมะพร้าวแก้วแบบโคตรสุดๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.